สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC ที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องผศ บีที ชาแนล วันนี้มาวัดตะโก ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มากราบสักการะบูชาพระมหาธาตุเจดีย์ สรีระสังขารหลวงพ่อรวย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมาย อันมีพระประธานในพระอุโบสถ หลวงพ่อทองคำ หลวงพ่อบุญยฤทธิ์ พระศรีวลี พระแก้วมรกตจำลอง และท้าวเวสสุวรรณ สำหรับพระมหาธาตุเจดีย์ถือได้ว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น มีสองชั้น ทรงฐานสี่เหลี่ยม ย่อมุมไม้ 12 มีประตูเข้าออกด้านหน้าและด้านข้าง ด้านหน้ามีสองประตู ระหว่างประตูมีซุ้มประดิษฐานรูปปั้นรูปเหมือนหลวงพ่อรวย ชั้นสองภายนอกทำเป็นมุกทั้งสี่ด้าน ด้านละสองมุก รวมแปดมุก ยอดมุกเป็นทรงเจดีย์ ภายในแต่ละมุกประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆ ลงสีทองเหลืองอร่าม สวยงามมาก ยอดพระมหาธาตุเจดีย์เป็นทรงระฆังคว่ำ มีมณฑปประกอบพระมหาธาตุเจดีย์สองหลัง ซ้ายขวาลงสีขาวโดดเด่นสวยงาม ภายในพระมหาธาตุเจดีย์ชั้นล่าง เป็นที่ประดิษฐานสรีระสังขารหลวงพ่อรวย ซึ่งอยู่ในโรงแก้ว พื้นที่โดยรอบค่อนข้างกว้างขวาง เพื่อให้ประชาชนเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาหลวงพ่อ และร่วมพิธีกรรมต่างๆ ด้านทิศใต้ภายในพระมหาเจดีย์ ประดิษฐานรูปปั้นรูปเหมือนหลวงพ่อรวยขนาดใหญ่ ในท่ายืนสมาธิ ด้านหลังเป็นจิตรกรรมขวาผนังว่าด้วยภายในพระมหาราชวัง ซึ่งแบ่งเป็นเขตพุทธาวาส คือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว และเขตพระราชฐาน อันมีพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเป็นต้น เป็นจิตรกรรมขวาผนังที่วิจิตรงดงามมาก เทียบได้กับจิตรกรรมขวาผนังพระระเบียงรอบพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ส่วนชั้นสองเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและรูปหล่อบูรพาจารย์ ขึ้นลงชั้นสองโดยใช้ลิฟต์และบันได ศาลาถวายสังฆทาน ถ้าท่านใดต้องการถวายสังฆทาน ก็มาที่ศาลานี้ มีพระภิกษุคอยประกอบพิธีกรรมให้ นอกจากนี้ภายในศาลายังมีพระพุทธรูปปางต่างๆ ให้กราบไหว้สักการะบูชามากมาย ด้านหน้ามีท้าวเวสสุวรรณคอยปกปักรักษาคุ้มครอง ไม่ให้ภูตผีปีศาจเข้ามารบกวน และให้ผู้ที่เชื่อถือศรัทธาได้สักการะบูชา
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิยังภันเต ติจีวรานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ
ศาลากลางน้ำอยู่ด้านหน้าพระอุโบสถและวิหาร โดยมีพญานาคสองตนทอดลำตัวโอบรอบสระ ส่วนเศียรอยู่ตรงหัวสะพานเชื่อมเข้าศาลา ผู้ที่มาวัดตะโก นอกจากกราบไหว้สักการะบูชาหลวงพ่อรวยแล้ว ก็ไม่ลืมที่จะมาสักการะขอพรพญานาคทั้งสองนี้ด้วย
การบูชาวัตถุ 2เป็นการบูชาสถานที่ 3บูชาบุคคล ประการที่หนึ่งนั้น เราทั้งหลาย บูชาวัตถุอันได้แก่ สิ่งที่เป็นมงคลที่เรานับถือเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุที่สร้างขึ้นด้วยสิ่งใดก็ตาม จะเป็นไม้อิฐหินปูนดินทรายก็รู้ว่าสิ่งนั้น เป็นสิ่งที่ควรบูชาอย่างยิ่งเช่น พระมหาเจดีย์หลังนี้เป็นต้น ตลอดถึงวัตถุมงคลทั้งหลาย เราจะรู้ดีว่าหลวงพ่อรวยนั้นเป็นผู้มีวิทยาคมอย่างที่เราทั้งหลายประสบการณ์กันมามากมาย วัตถุใดๆที่หลวงพ่อได้แตะได้จับแล้ว ก็ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง วัตถุมงคลใดๆที่หลวงพ่อได้อธิษฐานแม้แต่วัดนี้ศาลาแต่ละหลัง กุฏิแต่ละหลัง เรียกว่าเป็นมงคลทั้งนั้นด้วยจิตที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้คิดดีแล้วด้วยสติด้วยปัญญา จึงได้กล่าวว่า สิ่งที่เป็นมงคลที่เราควรบูชา หลวงพ่อจะอธิษฐานแต่สิ่งที่ดีๆเอาไว้ วัตถุมงคลใดๆที่ท่านเป็นชื่อลือนามก็คือ รู้กันในนามว่าเป็นเกจิอาจารย์ระดับของประเทศ เป็นของ คู่กับกรุงศรีอยุธยาที่ได้กล่าวไว้แล้วว่า อยุธยานั้นไม่สิ้นคนดีพระดีก็มีมาก หลวงพ่อก็เป็นพระ ที่ มีจิตใจที่ใสที่สะอาดเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ท่านเป็นพระปฏิบัติ หลวงพ่อรวยนั้นเป็นพระปฏิบัติแต่ไม่ได้ประกาศให้ใครเขารู้ ไม่ได้ขึ้นป้ายว่าวัดตะโกเป็นวัดปฏิบัติธรรม หลวงพ่อรวยเป็นพระปฏิบัติธรรม หลวงพ่อไม่ได้เดินให้ใครเขาเห็น ไม่ได้นั่งให้ใครมอง ไม่ได้นอนด้วยสติให้ใครมาคอยแอบดูแอบชม แต่หลวงพ่อนั้นมีจิตใจที่ข่มจากอาสวะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ใสเป็นแก้วแล้ว จึงได้เนรมิตพื้นดินตรงนี้เมื่อครั้งหลวงพ่อมาอยู่ ได้รับหน้าที่เป็นภาระธุระเป็นเจ้าอาวาส อย่างที่กล่าวมาชีวิตของท่าน75 ปีใน การห่มผ้ากาสาวพักนั้น มุ่งเน้นประพฤติปฏิบัติถามจะดูได้อย่างไร ก็ดูจากวัดตะโกนี้แล เมื่อถอยหลังไปสัก50 ปี วัดตะโกเป็นอย่างไร แล้วมาในปัจจุบันนี้